สวัสดีครับ วันนี้ลุงแมวมีจอยมาแนะนำกันนะครับ ผมเป็นจอย Gamesir G8 นะ galileo นะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็นจอยที่พอได้จับแล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจมากนะครับ รู้สึกประทับใจมากกว่าที่คิดไว้ตอนแรกด้วยนะ ก่อนอื่นพอเราแกะมาจากกล่องเนี่ย จอยตัวนี้ค่อนข้างเป็นจอยพรีเมียมเลยนะครับ ราคาก็สูงพอสมควรนะ 3,000 กว่าบาทนะครับผม แต่ลุงแมวว่า โอ้ ถ้าคุณตามหาจอยตัวจบนะสำหรับเล่นเกมมือถือนะครับ Remote Play ต่างๆนะครับ รวมไปถึง GeForce Now ตัวนี้เป็น USB-C นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้กับ Android ได้อยู่แล้วเนาะ iPhone 15 ใช่ไหม iPhone รุ่นใหม่ที่เป็น USB-C นะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ลองจับนะ จะรู้สึกเลยว่าโอ้นี้ของพรีเมียมนะครับ งานประกอบดี พลาสติกคุณภาพดีมากๆนะครับ ตัวยืดเนี่ยนะสะใจมากเนาะ กว้างมากนะครับ สามารถใส่มือถือลุงแมวได้ อันนี้คือ Galaxy C43 นะครับ ใส่ได้แบบสบายๆเลยเนาะ ไม่ได้เป็นบลูทูธเนาะ แต่ว่าเป็น USB-C เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่มีความแหลกนะครับผม grip นะครับ เนี่ยนะ ที่รับอุ้งมือทั้งสองข้าง ตัวนี้มี texture ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ลื่นนะครับ จับกระชับมือมากนะ มีปุ่มเสริม 2 ปุ่มนะครับ แล้วก็ Layout เนี่ยเป็น Layout แบบ Xbox นะครับ ABXY นะ แต่ถ้าเอาไปเล่นกับตัว PlayStation อันนี้ก็ต้องจำนิดนึง <laughs> ปุ่มมันเป็น ABXY นะ ไม่ใช่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับ แต่ถ้าใคร stream มาจากตัวพวกของ Steam นะ หรือว่า stream มาจากคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งปกติ Layout เป็นอย่างนี้ หรือว่า Xbox ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเนาะ ที่เอาไว้ลั่นไกนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะ มี texture ด้วยนะ ถ้าเอามือจับเนี่ย มันจะเป็น texture สากๆหน่อยลุงแมวชอบเลยนะครับ มันให้ feel เหมือนจอย Xbox มากนะ คือมันดีนะ ในความหมายนี้คือมันดีนะครับผม ตัวข้างในที่รับมือถือเราเนี่ย ไม่ต้องกลัวเขาจะทำลายมือถือเราเนาะ มันเป็นยางนะครับ นุ่มๆเลยนะ แบบว่ามือถือก็จะไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็ตัว USB-C เนี่ย ก็สามารถกระดกเพเยอได้นะครับผม Layout แน่นอนเนาะ เหมือน controller ทุกอย่างนะครับ มีมาครบครันเลยก็คือABXY ใช่ไหม Analog สลับกัน 2 ข้างนะครับ มีตัว D-pad เนอะ แล้วก็มีปุ่มเสริมด้านหลัง 2 อันนะครับ ที่สามารถตั้งเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เรากดนะครับ มีตัวพอร์ตหูฟังมาให้ด้วยนะครับ พอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรเนาะ แล้วก็มีพอร์ตชาร์จตัว USB-C มาด้วยนะครับ ก็เล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยก็ได้ แล้วก็ตำแหน่งก็ดีนะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ คือไม่เกะกะนะลุงแมวว่าดีมากนะ ใครไม่คิดจะซื้อตัว Portal นะ แล้วก็ใช้ตัว Remote Play PS Play เนาะ ก็ใช้ตัวนี้ลุงแมวว่าก็ได้อยู่นะ 3,000 กว่าบาทนะครับ ก็ให้ประสบการณ์ที่ดีในแง่ของระบบการสัมผัสใดๆเนี่ย โอ้ ถือว่าเป็นจอยที่ดีHall Effect เนี่ย ตัวจอย Hall Effect ปกติลุงแมวไม่ค่อยชอบนะ ลุงแมวรู้สึกว่ามันลื่นๆมากเกินไปเนาะ มันไม่ให้อารมณ์แบบอนาล็อกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอมาเจอตัวนี้ โอ้ ดีนะ มันเป็น Hall Effect ที่ไม่ drift นะครับ เป็นแม่เหล็กเนาะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะให้ feel เหมือนอนาล็อกยางแบบสมัยก่อนได้ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ ซึ่งไม่ค่อยเจอนะ Hall Effect ปกติมันจะลื่นๆ นุ่มๆ แล้วมันจะลุงแมวว่ามันไหลเยอะไปหน่อย แต่อันนี้ดีเลยนะครับ อันนี้ลุงแมวถือว่าใช้ได้เนาะ ตัวก้านที่เราคันโยกบังคับตัวนี้ เขามีให้เปลี่ยนได้ด้วยนะ ใครชอบแบบโค้งนูนๆก็มีนะครับ ใครชอบแบบเป็นเล็กๆ เหมือนอารมณ์แบบสวิชก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็สามารถดึงหน้ากากตรงนี้ออกเพื่อเปลี่ยนได้ แล้วก็ดึงออกไม่ยากนะครับ มันเป็นระบบแม่เหล็กเนาะ แค่นี้เองนะครับ วิธีการเป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ย แล้วเราก็สามารถที่จะดึงตัวก้านเนี่ยอย่างนี้เลย แล้วก็จะเห็นก้านอนาล็อกที่อยู่ข้างในแบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เอาหัวใส่เนาะ ง่ายมาก แล้วก็แค่ใส่ก็แค่เอาหัวใส่กลับเข้าไปเดี๋ยวนะ นี่กดเลยกึ๊บแบบนี้ เห็นไหมจริงๆไม่ต้องใส่ตัวนี้ยังได้นะ ถ้าใครชอบสายเปลือยแต่อย่าเลยมันมี texture นะครับ ที่รู้ไหมว่าสัมผัสแล้วมันดีแล้วก็ใส่เข้าไปได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันหลุดนะมันเป็นแม่เหล็กเกาะกันไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็วิธีการตั้งปุ่มด้านหลังก็ไม่ได้ยากนะครับลุงแมวไม่ได้เปิดดูคู่มือด้วยซ้ำนะลุงแมวงมมาเองนะแมวลองแล้วก็จะมีความรู้สึกกับมันนิดนึง อันแรกก็คือหน้าจอเนี่ยเวลาเสียบจอยอะต่อให้เราบังคับด้วยนะ แต่ว่ามันจะเป็นรูปกุญแจขึ้นที่หน้าจอนะครับ เราก็ต้องเอานิ้วมา ปาดอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ ขึ้นมานะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวจอยนี้หรอกแต่มันเกี่ยวกับลุงแมวอาจจะตั้งค่าไม่เป็นนะแต่นี่บอกก่อนนะครับว่าเสียบปุ๊บเนี่ยบางทีมันต้องเอานิ้วมาปาดตรงเนี้ยนะเพื่อให้มันปลดล็อกลูกกุญแจเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรนะอย่างที่2เนี่ยก็คือ น้ำหนักเนาะถ้าเทียบกับจอยอื่นๆที่ผ่านมาของ GameSir รู้ไหมว่าตัวนี้มีน้ำหนักมากกว่านิดนึงนะครับนิดนึงซึ่งจะมีปัญหากับคนที่ใช้มือถือหนักๆเท่านั้นเองแหละ Galaxy C4 เนี่ยมันก็เป็นมือถือที่หนักประมาณนึงใช่ไหมมันก็จะรู้สึกว่าพอมารวมกับตัวจอยตัวนี้มันก็จะมีน้ำหนักประมาณนึงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นมือถือ ไซส์ปกตินะครับที่ไม่ได้เป็นแบบพับที่มีน้ำหนักขนาดนี้รู้ไหมว่านี่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรเนาะPlayStation เนี่ยมันคือ L1 กับ R1 ข้างบนเนี่ยเนาะก็ตรงนี้ลุงแมวว่ามันเอื้อมยากไปหน่อยนะครับแบบขยับนิ้วมาตรงนี้มันยากไปหน่อยนิดนึงแต่ว่าช่วงนี้ลุงแมวอาจจะเล่นตัว PlayStation เยอะแหละเลยอาจจะคุ้นเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติ ใครคุ้นจอย Xbox อยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกก็ได้ตรงนี้นะแต่รู้ไหมว่ามันเคลื่อนนิ้วนะยากไปนิดนึงจับแล้วมันแบบเฮ้ยมันได้อะมันใช่เนาะอันนี้เป็นหนึ่งในจอยที่ดีมากนะครับก็เชียร์นะเชียร์นะแล้วก็เผื่อใครอยากจะ ซื้อในช่วงประมาณนี้เนาะ Payday หรือว่า 22 เนี่ยอาจจะได้ลดราคานะลองดูแล้วกันนะครับก็แน่นอนน้องจิมก็คือตัวจอย USB-C นั่นแหละแต่ว่าแอปที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยก็แล้วแต่เราละเกมมือถือบางเกมก็เล่นได้นะครับอย่างเช่น ในตัวเพจเขาเองเนี่ยก็บอกว่า Tower of Fantasy เล่นได้ก็ ราคาอาจจะสูงหน่อยนะแต่ว่าจบนะครับเป็นตัวจบเลยนะแล้วก็ขอบคุณทาง GameSir อีกครั้งนะครับที่ส่งจอยตัวนี้มาให้ลองนะใครสนใจนะครับลุงแมวใส่ลิงก์ใต้วิดีโอไปแล้วไปเยี่ยมชมไปส่องกันได้เนาะลุงแมวขอลาไปนะครับเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม